จะเป็นไงนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะนำภาพงานศิลปะต่างๆ รูปต่างๆนะครับ หรือเพลง หรือโพสต์นะครับ หรือวิดีโอต่างๆ ที่มันมีคุณค่านะครับ ขึ้นไปขายได้จริง แล้วมันมีมูลค่าจริงในโลกของดิจิตอลนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ต่างๆที่จะมีมูลค่าได้เนี่ยก็ต้องเป็นทรัพย์สินที่เราจับต้องได้นะครับ เช่น ภาพวาดเราก็ต้องเป็นรูปภาพว่าคนนี้นะครับมาจาก โมนาลิซารูปโมนาลิซาเนี่ย มีคนเขียนไว้ตั้งนานแล้วนะครับเหมือนแวนโกะนะครับก็เป็นภาพถ่ายหรือแม้กระทั่งของท่านอาจารย์เฉลิมชัยที่เป็นภาพถ่ายทีนี้ ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดมันเป็นรูปภาพที่มันเป็นทรัพย์สินจับต้องเป็นตัวตนเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า โอกาสที่มันจะถูกเผยแพร่ไปได้กว้างไกลมันก็อาจจะทำได้ช้าเหมือนกับเวลาที่เราไป ดู งานศิลป์นะครับภาพถ่ายโมนาลิซาเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นของจริงเราก็จะเห็นไกลๆบ้างใช้มือถือถ่ายเก็บมาบ้าง เขาก็มองงี้ครับในโลกของ Blockchain นะครับเขาก็เลยสร้าง โทเค็นขึ้นมานะครับเป็นชื่อว่า Non Fungible Token นะครับหรือ NFT Non Fungible นี่ก็ชัดเจนตรงตัวเลยนะครับก็คือว่าไม่ได้มีตัวตนนะครับไม่ได้มี จับต้องได้นะครับซึ่งงานพวกนี้แหละครับผมบอกได้เลยว่าเป็นงานที่มีคุณค่ามากๆเหมือนเพลงนะครับเพลงเนี่ยกว่าจะแต่งขึ้นมาได้ก็ต้องใช้สมองจิตวิญญาณของนักแต่งเพลงนะครับการจะทำคลิปนะครับหรือการที่จะวาดภาพต่างๆนะครับมันมีมูลค่ามากกว่าที่เราเห็น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหยิบมาใส่ในโลกของ Blockchain แล้วก็ เป็น unique สิ่งเดียวในโลก มันเลยทำให้มีโทเค็นนั้นมี คุณค่าขึ้นมาทันทีเลย นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณแจ็คดอร์ซี่นะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง CEO ของ Twitter นะครับแล้วก็ CEO ของบริษัท Square เนี่ยเขาก็ได้เอา Twitter ของเขานะครับที่เป็น Tweeter แรกเลยเอามาขายในโลกของ NFT นะครับในโลกของการใช้งานโทเค็น Blockchain จริงๆเนี่ยได้ถึงประมาณ 2.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่ามัน 90 กว่าล้านบาทไทยเลยทีเดียวซึ่ง อันนี้นะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมี คุณค่าที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับซึ่ง ต่อไปนะครับเวลาที่เรา มีอะไรเราสามารถไปขายได้ ยกตัวอย่างภาพถ่ายสมมุติว่าเป็นภาพถ่ายที่ อาจจะเราได้ไปจับมือคนสำคัญนะครับหรือเราถ่ายภาพของเราไว้นะครับสมัยเราเด็กๆแล้วต่อไปเรากลายเป็นคนสำคัญเราก็เอาภาพถ่ายเนี่ยนะครับลงมาในโลกดิจิตอลอาจจะเป็นสแกนนั้นลงไปก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปขายได้ประมูลขายได้ ทีนี้มันคืออะไรมันก็คือแสดงความเป็นเจ้าของเฉยๆแสดงความเป็นลิขสิทธิ์ว่าภาพอันเนี้ยเป็นของเขาเป็นของใครจะเอาภาพไปใช้ก็ต้อง ซื้อต่อเข้าไปเท่านั้นเอง จากเมื่อก่อนนะครับคุณจะเป็นภาพถ่ายคุณก็ Copy แปะ Copy Save ตอนนี้คือถ้าเป็นลักษณะของโลก Blockchain เนี่ยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้มันจะต้องมีการเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ไปเลย ก็จะเป็น วิธีทางหนึ่งซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับตัว NFT หรือว่าการขายเป็นลิขสิทธิ์ การขายเป็นความเป็นเจ้าของนั่นเอง นะครับ อย่างกรณีที่ใครมีคลิปวิดีโอหรือ มี ตัวทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องอื่นนะครับ ยกตัวอย่างว่าผมอาจจะไปสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงหนึ่ง แล้วช่วงนั้นนะครับเป็นอาจจะมีปรากฏการณ์ ฝนดาวตกนะครับ ฝนดาวตกเกิดขึ้นในตอนที่ผมไปพอดีนะครับ ผมก็เก็บภาพถ่ายไว้ได้ แทนที่ผมจะไปลงใน Facebook ธรรมดาให้คนมากดไลค์ผมก็สามารถที่จะเอาภาพนั้นไปขายได้ว่ามันเป็นภาพภาพเดียวซึ่งหาได้ยากมาก อยากจะมีหลายคนอยากเป็นเจ้าของ หรือผมไปเชียงใหม่แล้วมีหิมะตกเกิดขึ้นนะครับ ผมอาจจะถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ ก็เป็นสินทรัพย์หนึ่ง ซึ่งโอกาสที่เกิดขึ้นน้อยแล้วคนอาจจะอยากครอบครองภาพนั้นก็ได้นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่อยู่ในบล็อกเชนแล้วผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ น่าสนใจในอนาคตมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ NFT ที่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ นั่งคุยกันแบบพี่น้องนะครับ แบบเพื่อนฝูงนะครับ แบบลูกหลานนะครับ เพื่อจะเอาเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเงินการธนาคารการลงทุนนะครับ มาพูดให้เราฟังกันแบบง่ายๆนะครับ ในภาษาของคนคุยกันเองนะครับ ไม่ทำให้เรื่องการเงินของคุณเข้าถึงยากเกินไป นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ผมนิษณากินทองคำสวัสดีครับ